เดี๋ยวพามาดูอีกคลิปหนึ่งพี่น้อง เป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง นะของการทำนาหว่าน คือเร่งรีบจนเกินไปพี่น้อง ก็ไม่รู้ว่าหว่านตมหรือว่าหว่านแห้ง หรือว่า ยังไงไม่รู้เนี่ย ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไง คือ นี่พี่น้อง อันนี้นี่คือเขา ผมว่าเขาเร่งรีบจนเกินไป เร่งรีบจนเกินไป คือหว่านแล้วก็ปั่น เรียกว่ายังไง คือดินมันยังไม่แห้ง แล้วก็ปั่นพี่น้อง เนี่ย ถ้าลักษณะนี้นี่ ข้าวมันจะ งอกไม่ค่อยดีพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าดินมันล็อกพี่น้อง สำคัญนี่คือหญ้ามันจะขึ้นพี่น้อง พุ้น หญ้ามันสิขึ้นพี่น้อง พอหญ้ามันขึ้นนี่ เรียบร้อยบาดนี้ แล้วบวกกับถ้าฝนมันทิ้งช่วงนี่ ดินมันล็อกพี่น้อง เดี๋ยวให้ดู เนี่ย ถ้าหว่านแบบนี้นี่ ผมบอกเลยว่า เตรียมตัวรับมือเรื่องหญ้าไว้เลย เนี่ย ถามว่าข้าวงอกไหม มันก็งอกพี่น้อง แต่ว่า มันจะงอกช้า เพราะว่าอะไร เพราะว่าดินมันล็อก ดินมันแห้งพี่น้อง เนี่ย เห็นบ่ ถามว่ามันงอกไหม มันก็มีงอกบ้างพี่น้อง มันก็มีงอกบ้าง เห็นบ่ มันก็มีงอกบ้าง แต่เปอร์เซ็นต์การงอกนี่มันจะ ไม่เต็มร้อยพี่น้อง สำคัญนี่คือหญ้าพี่น้อง หญ้ามันจะ เดี๋ยวซูมให้เบิ่ง เห็นไหม เนี่ย หญ้านะนี่ เห็นบ่ นี่ หญ้านะเนี่ย นี่แหละผมถึงบอกว่าหว่านข้าวเนี่ย คือถ้าจะแห้งก็ให้แห้งไปเลย ไม่ใช่ว่า อันนี้หว่านจะแห้งก็ไม่แห้ง จะเปียกก็ไม่เปียก คือหว่านแบบกระเทินพี่น้อง เฮ็ดแบบกระเทอะกระเทิน คือผมถามว่า รออีกสักหน่อยได้ไหม เนี่ย ลักษณะแบบเนี้ย เห็นบ่ คือเขาหว่านไปแล้วปุ๊บเนี่ย ฝนก็บ่ตกบัดนี้ ดินก็แห้ง คือเขาเรียกว่ายังไง คือเป็นแบบ ดินแบบ จะว่าแฉะก็ไม่แฉะ จะว่าแห้งก็ไม่แห้งนะ เป็นดินกระเทินนะ เห็นบ่ เนี่ย แล้วบวกกับเป็นดินเหนียวด้วยเนี่ย ดินมันสิล็อกได้แบบนี้พี่น้อง ดินมันล็อกแบบเนี้ย สำคัญคือ พอหว่านแบบนี้ปุ๊บเนี่ย หญ้ามันจะนับหนึ่งทันทีเลย เห็นไหม หญ้ามันสินับหนึ่งเลย ถึงข้าวจะงอกหรือไม่งอก หญ้ามันจะขึ้นก่อนแล้ว เพราะว่า เราหว่านแบบเนี้ย เฮาหว่านแบบนี้นะ คือ เราไม่ได้ปั่นตากหญ้าไงพี่น้อง คือถ้าเราหว่านดินแห้งดินหมาดเนี่ย มันจะได้ตากหญ้าไปด้วย แม่นบ่ แต่ลักษณะนี้เนี่ย เราไม่มีการตากหญ้าเลย หญ้ามันบ่ตายพี่น้อง บวกกับดินมันเปียกมันแฉะเนี่ย หญ้ามันจะงอกทันทีเลย ปั่นวันนั้น หญ้ามันก็จะขึ้นวันนั้นแหละ แต่ข้าวเนี่ยมันต้องรอเวลา 3-4 วัน มันถึงสิขึ้น แล้วทีนี้หญ้ามันจะนำข้าวลักษณะนี้นะ พี่น้องเบิ่งเลย บวกกับดิน ดินมันล็อกข้าวไว้เนี่ย แบบเนี้ย เห็นบ่ ดินมันจะล็อกข้าวไว้ เพราะว่าหยัง เพราะว่า เอิ้นภาษาบ้านผมเอิ้นว่ามันกระดังพี่น้อง มันกระดัง อย่าเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ลักษณะนี้นี่อย่าเฮ็ด ข้าวนาปีน่ะคือ ผมบอกเสมอว่าข้าวนาปีเนี่ย ปัญหาสำคัญ ปัญหาสำคัญของข้าวนาปีคือวัชพืชพี่น้อง มันคือวัชพืช เพราะฉะนั้นเนี่ย การสิเฮ็ดนาหว่านเนี่ย สำคัญหัวใจหลักนะคือเราต้องควบคุมวัชพืชให้ได้พี่น้อง ทำยังไงก็ได้ วิธีไหนก็ได้ ให้วัชพืชมันขึ้นน้อยที่สุด แต่ลักษณะนี้นี่ วัชพืชนะมันสิขึ้นหลายพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะหว่านนะ ถ้าจะหว่านนะ ถ้าจะแห้งก็ให้แห้งไปเลย หรือไม่ก็ถ้าจะทำนาตม มีระบบน้ำ มีระบบน้ำ ก็เฮ็ดนาตมตีเทือกไปเลย อันนี้นี่ จะตมก็ไม่ใช่ จะแห้งก็ไม่เชิง กระเทอะกระเทิน เอาไปเอามาแล้วนะ หญ้ามันจะขึ้นแซงข้าวพี่น้อง หญ้ามันสิแซงข้าว พอหญ้ามันแซงข้าว เฮ็ดแนวใดบัดนี้ บวกกับอนาคตเนี่ย เราไม่รู้เลยว่าน้ำมันจะมาไหม หรือว่าน้ำมันจะแล้งไหม เฮาบ่รู้ไงพี่น้อง พอเราไม่รู้นี่ เฮาต้องควบคุมหญ้าตั้งแต่แรกเริ่มให้ได้ แต่ลักษณะเนี่ย พี่น้องเบิ่ง เนี่ย แบบนี้น่ะ ดินมันล็อกเด้อพี่น้อง ดินมันล็อกข้าวไว้ คือจั่งแบบนี้ เห็นบ่ แบบเนี้ย เขาหว่านถูกช่วงเวลา เห็นไหม หญ้ามันจะไม่ค่อยมีพี่น้อง มีแต่ข้าว เห็นบ่ เนี่ย เห็นไหม แบบเนี้ย เปรียบเทียบกันให้ดูชัดๆ เลยเนี่ย เห็นบ่ ฝั่งพุ้น เห็นบ่ เขาทำนาหยอดเป็นแถวเป็นแนวเลย ไม่มีหญ้าเลย เพราะว่า เขาทำตอนดินมันชื้นหมาดๆ แต่อันเนี้ยดินแฉะ เห็นบ่ ไถปั่นไปก็เป็นคลอง เป็นคลอง เป็นฮอย เป็นฮอยอยู่แบบนี้ ไอ้ที่เขียวๆ เล็กๆ อันนี้นะมันบ่แม่นข้าวเด้เนี่ย มันคือหญ้าพี่น้อง เห็นบ่ เห็นไหมเนี่ย มันคือหญ้านะเนี่ย หญ้าพวกนี้แหละมันจะขึ้นมาแซงข้าวพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ ระวังพี่น้อง ระมัดระวัง ไม่ต้องรีบพี่น้อง บ่ต้องฟ้าวดอก บ่ต้องบอกว่า โอ้ย เห็นเขาเฮ็ดแล้ว อยากเฮ็ดตาม เห็นบ่นี่ ดินมันจะแห้ง ดินมันจะแข็ง พอดินแข็งมันก็จะล็อกเมล็ดข้าวไม่ให้ขึ้นพี่น้อง แบบนี้ แต่ตรงกันข้าม พอมันล็อกเมล็ดข้าว หญ้ามันบ่ล็อกเด้ หญ้ามันขึ้นเลยเด้ เพราะฉะนั้นนี่แหละ ผมจึงบอกกับ FC เสมอว่า ดิน ถ้าจะหว่านข้าวแห้งนะ ดินจะต้องมีความชื้นหมาดๆ พี่น้อง ไม่เปียกจนเกินไป ไม่แฉะจนเกินไป ไม่แห้งจนเกินไป เฮ็ดนาหว่านพี่น้อง นาหว่าน นาสำรวย เฮาต้องหาระยะเวลา หาจังหวะดีๆ พี่น้อง เนี่ย ผมว่าคือถ้าสมมุติว่าเขามาปั่นวันนี้เขาก็ยังทันนะ ยังดีกว่าที่เขาปั่นก่อนหน้านี้ เห็นบ่ เขาปั่นตอนที่มันดินแฉะ ดินแฉะ ดินชื้นเลยนะ เห็นบ่ มันสิแข็งได้แบบนี้ เห็นบ่ แข็งแล้วมันก็จะล็อกข้าวไว้ ข้าวมันก็จะไม่ขึ้น ข้าวมันบ่ขึ้นเด้แบบนี้ หญ้ามันจะขึ้นก่อน แต่ตรงกันข้ามฝั่งนี้ เห็นบ่ ถึงมันจะมีช่องว่าง แต่ว่าเขาหยอดถูกช่วงจังหวะ หญ้าก็บ่มี เห็นบ่ หญ้าก็ไม่มี เห็นไหม มีแต่ข้าวพี่น้อง มีแต่ข้าว ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เห็นบ่ เนี่ย เขาหว่าน เขาหยอดถูกช่วงจังหวะมัน หยอดในช่วงที่ดินมีความชื้นหมาดๆ พี่น้อง มันสิบ่มีหญ้า เห็นไหม มันจะไม่มีหญ้า เห็นบ่ แต่ฝั่งนี้นะผมบอกเลยว่า นี่ หญ้านี่ตึมพี่น้อง เฮ็ดนาลักษณะนี้หญ้านี่ตึม เห็นบ่ เนี่ย มันเริ่มขึ้นแล้วนี่ หญ้านี่ เห็นปะ ดินก็จะแข็ง ดินก็จะล็อกข้าว เห็นไหม อย่าเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ แบบนี้เด้อ อีกหนึ่งตัวอย่าง แบบนี้เนี่ยแค่เริ่มต้นก็ผิดแล้วพี่น้อง แค่เริ่มต้นในการเฮ็ดนาก็ผิดแล้ว เพราะว่าหยัง เพราะว่าเราจะเอาหญ้าไม่อยู่พี่น้อง พอเฮาเอาหญ้าบ่อยู่นี่ เฮ็ดแนวใดบัดนี้ ผลผลิตพี่น้อง ส่งผลถึงผลผลิต ผลผลิตมันจะน้อยพี่น้อง ก็เล่าสู่กันฟังพี่น้อง เล่าสู่กันฟัง อันนี้คลิปนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการทำนาที่ไม่ถูกช่วง ไม่ถูกจังหวะพี่น้อง ทำในช่วงที่ดินมันแฉะ มันชื้นจนเกินไปพี่น้อง ดินแฉะ ดินชื้นจนเกินไปนี่ มันจะทำให้ หญ้าเยอะ แล้วก็เมล็ดข้าวไม่ค่อยงอก เผลอๆ นี่มันอาจสิเน่าพร้อมเด้พี่น้อง แบบนี้ ข้าวมันจะเน่าด้วยนะ เพราะว่าเราหว่านไปแล้วนี่ ปั่นกลบไง พอปั่นกลบเนี่ย ดินมันชื้นจนเกินไปเนี่ย ทำให้ข้าวนี่เน่าพี่น้อง ข้าวก็บ่งอกอีก ถึงงอกนี่มันก็งอกไม่ทันหญ้าแล้ว เพราะว่าหยัง เพราะว่าหญ้ามันขึ้นก่อนไง ก็ลองไปพิจารณาลองเบิ่งพี่น้อง เฮ็ดนาบ่มีถูกบ่มีผิดพี่น้อง แต่ว่าถ้าเริ่มต้นแล้วไม่ดีเนี่ย อนาคต หรือว่าอีก 2-3 เดือนข้างหน้าก็ต้องมาแก้ ตามมาแก้ปัญหาเรื่องหญ้า เรื่องวัชพืชอีก แต่ถ้าเราเริ่มต้นดี ไม่มีวัชพืชตั้งแต่ทีแรก อนาคตนะ เฮาก็สบายไปอีก เราไม่ต้องมาตามแก้เรื่องวัชพืช แม่นบ่ล่ะ เพราะฉะนั้นลองเอาไปพิจารณาลองเบิ่งพี่น้อง อันนี้อีกหนึ่งตัวอย่างเด้อพี่น้องเด้อ อย่าทำเด้อแบบนี้ <laughs> เพราะว่าหยัง เพราะว่าหญ้ามันสิหลายพี่น้อง คือแห้งก็แห้งไปเลย หรือเปียกก็เปียกไปเลย อย่าทำกระเทอะกระเทินแบบนี้ อันนี้นาตมก็ไม่ใช่ นาแห้งก็ไม่เชิง พอกำกา <laughs> ภาษาบ้านผมเอิ้นว่าพอกำกา หญ้าหลายพี่น้อง ส่ำนี่แหละ